นักรบแห่งสรรพสัตว์ hyakujuu sentai gaoranger Gaoranger เป็นขบวนการลำดับที่ ยี่สิบห้า ของขบวนการซูเปอร์เซนไต ออกอากาศเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขบวนการกาโอเรนเจอร์เป็นซีรีส์ที่ต่อจากไทม์เรนเจอร์ เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเกิดสงครามขึ้นระหว่างมนุษย์กับเผ่าออกปีศาจ ด้วยความช่วยเหลือของ Power Animal นักรบโบราณสามารถเอาชนะหัวหน้าออกและผนึกมันได้ บัดนี้ออกได้ฟื้นคืนชีพและ Power Animal ได้เรียกนักรบ ห้า คน พวกเขาต้องละทิ้งชีวิตปัจจุบันและกลายเป็นกาโอเรนเจอร์ เทโตมุ เธอทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทีมกาโอเรนเจอร์ในปัจจุบัน เธอได้รับหน้าที่ต่อจากมุราซากิหรือคุณย่าของเธอ เธออาศัยอยู่ในกาโอล็อก กาโอล็อกเป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายเต่า สามารถลอยได้ และการร้องเพลงของเทโตมุจะทำให้เหล่า Power Animal สงบลง สิงห์หนุ่มผู้ร้อนแรงกาโอเลส ชิชิทาเครุ อินซีเดี่ยวทรนงกาโอเยลโล วาชิโอกาคุ ฉลามแห่งคลื่นคลั่งกาโอบลู ซาเมสึไค กระทิงเหล็กจอมดุกาโอแบ็ก อุชิโกเมะโซทาโร่ พยัคฆ์ขาวแสนสวยกาโอไวท์ ไทกะซาเอะ หมาป่าทะยานแสงกาโอซิลเวอร์ โองามิซึกิมาระ เมื่อมีชีวิตต้องมีเสียงคำรามพิทักษ์ธรรม นักสู้ไอสัตว์ เมื่อมีชีวิตต้องมีเสียงคำรามพิทักษ์ธรรม นักสู้แห่งสรรพสัตว์ กาโอเรนเจอร์ G-Phone เป็นอุปกรณ์แปลงร่างรูปร่างคล้ายโทรศัพท์ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของกาโอเรนเจอร์หลักทั้ง ห้า คน โดยระหว่างแปลงร่างสมาชิกทุกคนของขบวนการกาโอเรนเจอร์จะพูดว่ากาโอเอ็กเซฮ่า และ G-Phone ของแต่ละคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ของกาโอเรสจะเป็นสิงโต ของกาโอเยลโล่จะเป็นอินทรีของกาโอบลูจะเป็นฉลาม ของกาโอแบล็กจะเป็นกระทิง ของกาโอไวท์จะเป็นเสือขาว G-Base Phone เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของกาโอซิลเวอร์ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับ Power Animal กาโอวูฟ
พลังวิญญาณของแผ่นดิน เมื่อวิญญาณของกาโอพุ่งต่อ
อาวุธของขบวนการกาโอเรนเจอร์ เบดคิงซอสเป็นอาวุธมาตรฐานของกาโอเรนเจอร์หลักทั้ง ห้า คน และดาบของแต่ละคนยังสามารถใส่ลูกแก้วหรืออัญมณีของกาโอได้ อัญมณีกาโอ เป็นอัญมณีทรงกลมที่บรรจุวิญญาณของ Power Animal เมื่อใส่อัญมณีลงไปในเบดคิงซอสจะทำให้กาโอเรนเจอร์สามารถเรียก Power Animal จากเกาะสวรรค์ลงมาได้ และเมื่ออัญมณีถูกทำลาย จะทำให้พวก Power Animal ถูกทำลายไปด้วย Lion Fang เป็นอาวุธถุงมือสิงโตของกาโอเรส สามารถใส่มือเดียวหรือแยกออกจากกันเป็นสองมือได้ กาโอเมนบัสเตอร์ เป็นอาวุธปืนใหญ่ของกาโอเรส ในตอนที่ สาม กาโอเรสได้รับความสามารถในการเปลี่ยนแปลง Lion Fang ของเขา ให้เป็นอาวุธปืนที่เรียกว่ากาโอเมนบัสเตอร์
กาโอเมนบลาสตา Final Mode
Eagle Sword เป็นอาวุธดาบยาวของกาโอเยลโล่ Shark Cutter เป็นมีดคู่ของกาโอบลู Bison Axe เป็นอาวุธขวานของกาโอแบล็ก Tiger Baton เป็นอาวุธกระบองของกาโอไวท์
Lion Fang Eagle Sword Shark Cutter Bison Axe
Tiger Baton
กาโอฮันเตอร์ Rod เป็นอาวุธของกาโอซิลเวอร์ที่มีสามโหมด โหมดแรกคือโหมด Saber เป็นอาวุธมีด โหมดที่สองคือโหมด Sniper เป็นอาวุธปืนไรเฟิล โหมดที่สามคือ Evo Crushing Seju Off เป็นโหมดท่าไม้ตายของกาโอซิลเวอร์
ลูกแก้วปราบอสูร
Falcon Summoner เป็นอาวุธธนูเหยี่ยวของกาโอเรสซึ่งเขาได้รับในตอนที่ สามสิบเอ็ด Falcon Summoner จะมี สาม โหมด โหมดแรก Gun Mode จะพับตรงส่วนปีกนกแนบกับแขนของผู้ถือ และยิงพลังงานออกไปอย่างรวดเร็ว โหมดที่สอง Arrow Mode เป็นโหมดธนู โหมดที่สาม Summoner Mode เมื่อใช้โหมดนี้รวมกับ Blade King Sword ของกาโอเรสซึ่งติดตั้งอัญมณีของกาโอฟอลคอนทำให้กาโอเรสสามารถเรียกกาโอฟอลคอนได้ นอกจากนี้ยังสามารถจัดการศัตรูด้วย Summoner Mode ได้ด้วย
สมนาโหมด เจ้าสรรพสัตว์
วูฟโรดเดอร์เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของกาโอซิลเวอร์ที่มีต้นแบบมาจากซูซูกิ ดี อาร์ สองห้าศูนย์ ดาบแห่งสรรพสัตว์เป็นการผสมผสานรวมอาวุธของกาโอเรนเจอร์หลักทั้งห้าคน เพื่อใช้ทำลายมอนสเตอร์ออร์ค
ยา
หุ่นยนต์ของขบวนการกาโอเรนเจอร์ โซเบิร์ด เดิมทีเทนโตมุทำพิธีเปลี่ยนเห็ดคาเงะให้เป็นไข่กาโอ จากนั้นจึงฟักออกมาเป็นตัวสีฟ้า ชิชิคาเครุได้ตั้งชื่อว่าเปียวจังหรือปีโยจัง จากนั้นโซเบิร์ดได้เติบโตขึ้น และกลายมาเป็นห้องนักบินให้กับขบวนการกาโอเรนเจอร์ เมื่อโซเบิร์ดได้รวมร่างกับกาโอคิง ท่าไม้ตายของกาโอคิงที่ชื่อ Animal Heart จะถูกอัปเกรดเป็น Super Animal Heart
โซแบทน่ะ เป็นยานลำใหม่ที่ใช้สั่งการกาโอคิงกับกาโอมาสเตอร์นะ
เตรียมตัวยิง
เหล่า Power Animal กาโอไลออนเป็นสิงโตแดง ผู้อัญเชิญคือกาโอเรด กาโออีเกิลเป็นนกอินทรีผู้อัญเชิญคือกาโอเยลโล่ กาโอชาร์กเป็นฉลาม ผู้อัญเชิญคือกาโอบลู กาโอไบซันเป็นกระทิง ผู้อัญเชิญคือกาโอแบล็ก กาโอไทเกอร์เป็นเสือขาว ผู้อัญเชิญคือกาโอไวท์ โซเบิร์ด ปีโยจังตัวสีฟ้า ปีโยเฟมเป็นปีโยรุ่นสีแดงที่ปรากฏตัวในตอนพิเศษ กาโอเรนเจอร์ปะทะกาโอซิลเวอร์ กาโอเอเลฟเฟนเป็นช้าง ผู้อัญเชิญคือกาโอไวท์ กาโอยีราฟเป็นยีราฟ ผู้อัญเชิญคือกาโอบลู กาโอแบร์เป็นหมีสีดำ ผู้อัญเชิญคือกาโอเยลโล่ กาโอโพล่าเป็นหมีขาว ผู้อัญเชิญคือกาโอเยลโล่ กาโอกอริลลาเป็นลิงสีเขียว ผู้อัญเชิญคือกาโอเรด กาโอไลโนเป็นแรด ผู้อัญเชิญคือกาโอแบล็ก กาโอมาดิโลเป็นตัวอามาดิโล ผู้อัญเชิญคือกาโอแบล็ก กาโอคองเป็นลิงสีแดง ผู้อัญเชิญคือกาโอเรด กาโอคองจะปรากฏตัวในภาค The Movie ของกาโอเรนเจอร์ที่มีชื่อว่าเสียงคำรามของภูเขาไฟ กาโอเดียเป็นกวาง ผู้อัญเชิญคือกาโอไวท์ กาโอฟอลคอนเป็นเหยี่ยว ผู้อัญเชิญคือกาโอเรด กาโอวูฟเป็นหมาป่า ผู้อัญเชิญคือกาโอซิลเวอร์ กาโอแฮมเมอร์เฮดเป็นฉลามหัวค้อน ผู้อัญเชิญคือกาโอซิลเวอร์ กาโอลิเกเตอร์เป็นจระเข้ ผู้อัญเชิญคือกาโอซิลเวอร์ กาโอลีออนเป็นสิงโตดำ กาโอคอนดอร์เป็นแร้งสีฟ้า กาโอซอชาร์กเป็นฉลามฟันเลื่อย กาโอบัฟฟาโลเป็นควาย กาโอจากัวเป็นเสือจากัว กาโอแพนด้าเป็นแพนด้า ปรากฏตัวในตอนพิเศษของกาโอเรนเจอร์ ต่อไปเป็นเหล่า Power Animal ที่ปรากฏตัวในตอนจบ กาโอพิคอกเป็นนกยูง กาโอสติงเรย์เป็นปลากระเบน กาโอฮอตเป็นม้า กาโอเมาส์เป็นหนู และก็ยังมีเหล่า Power Animal อีกหลายตัวที่ยังไม่ปรากฏในซีรีส์ เหล่า Power Animal ทั้งหมดจะมี หนึ่งร้อย ตัว จะขึ้นชื่อเหล่า Power Animal ทั้งหมด ร้อย ตัวไว้ในท้ายคลิปนะครับ
คนมาช่วยเราแล้ว
กาโอเมาส์
กาโอสติงเรย์ กาโอฮอส กาโอพีคอก
เฮียคุจูกันไตกาโอคิง เป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่สอง ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่เจ็ด
กาโอคิงเกิดแล้ว
กาโอคิงซอสแอนด์ชิลเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์ กาโออีเลฟเฟน กาโอคิงสเปียร์เป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอยีราฟ กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์ กาโอคิงดับเบิลนัคเคิลเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอโพล่า กาโอไบซัน กาโอแบร์ กาโอคิงสไตรเกอร์เป็นการรวมร่างของกาโอมาดิโล กาโอไลโน กาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไทเกอร์ กาโอคิงอานอเทอร์อาร์มเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอแฮมเมอร์เฮด กาโอไบซัน กาโอวูฟ กาโอคิงสเปียร์แอนด์วูฟเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอยีราฟ กาโอไบซัน กาโอวูฟ กาโอคิงคอร์ทฮอนเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไบซัน กาโอเดีย กาโอคิงสเปียร์แอนด์ชิลเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอยีราฟ กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์ กาโออีเลฟเฟน กาโอคิงสเปียร์แอนด์นัคเคิลเป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอยีราฟ กาโอไบซัน กาโอแบร์ เฮียคุจูกันไตกาโอมัสเซิลเป็นการรวมร่างของกาโอกอริลลา กาโออีเกิล กาโอไบซัน กาโอแบร์ และกาโอโพล่า ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบ และปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ ห้าสิบ กาโอมัสเซิลสไตรเกอร์เป็นการรวมร่างของกาโอกอริลลา กาโอโพล่า กาโอไลโน กาโอมาดิโล กาโอแบร์ กาโอมัสเซิลสไตรเกอร์คอร์ทฮอนเป็นการรวมร่างของกาโอกอริลลา กาโอโพล่า กาโอไลโน กาโอมาดิโล กาโอเดีย กาโอมัสเซิลสไตรเกอร์สเปียร์เป็นการรวมร่างของกาโอกอริลลา กาโอยีราฟ กาโอไลโน กาโอมาดิโล กาโอแบร์ เฮียคุจูกันไต กาโอฮันเตอร์ เป็นการรวมร่างของกาโอลิเกเตอร์ กาโอวูฟ กาโอแฮมเมอร์เฮด ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบสี่ ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ ห้าสิบ และภาคพิเศษฮอริเคนเรนเจอร์ปะทะกาโอเรนเจอร์ กาโอฮันเตอร์อีวิลปรากฏตัวในตอนที่ สิบเจ็ด ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ สามสิบ กาโอฮันเตอร์อีวิลสเปียร์เป็นการรวมร่างของกาโอลิเกเตอร์ กาโอวูฟ กาโอยีราฟ ปรากฏตัวในตอนที่ สิบแปด กาโอฮันเตอร์อีวิลนัคเคิลเป็นการรวมร่างของกาโอลิเกเตอร์ กาโอแบร์ กาโอพอลล่า ปรากฏตัวในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กาโอฮันเตอร์บลูมูน เป็นการรวมร่างของกาโอลิเกเตอร์ กาโอวูฟ กาโอแฮมเบอร์เฮด ปรากฏตัวในตอนที่ สี่สิบ กาโออีคารอส เป็นการรวมร่างของกาโอฟอลคอน กาโอยีราฟ กาโอไลโน กาโอมาดิโล กาโอเดีย ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สามสิบเอ็ด และปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ สี่สิบเจ็ด กาโออีคารอส อนาเธอร์ฟุตแอนด์อาร์ม เป็นการรวมร่างของกาโอฟอลคอน กาโอแฮมเมอร์เฮด กาโอไบซัน กาโอวูฟ กาโอก็อต เป็นการรวมร่างของกาโอลีออน กาโอคอนดอร์ กาโอซอชาร์ก กาโอบัฟฟาโล กาโอจากัว ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ ห้าสิบ และร่างมนุษย์ของกาโอก็อตชื่อฟูทาโร่ แต่กาโอซิลเวอร์จะเรียกว่าลูกโป่งน้อย
ฮะลูกโป่งน้อย กาโอก๊อต ลูกโป่งน้อยคือกาโอก๊อตอย่างนั้นเหรอ
กาโอเคนทารอส เป็นการรวมร่างของกาโอไลออน กาโอฟอลคอน กาโอชาร์ก กาโอไทเกอร์ กาโออิเลฟเฟน ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบสาม และปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในตอนที่ สี่สิบสี่ เฮียคุจูกันไต กาโอไนท์ เป็นการรวมร่างของกาโอคอง กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์ กาโออิเลฟเฟน ปรากฏตัวในภาคหนึ่งมูวี่ของกาโอเรนเจอร์ เสียงคำรามของภูเขาไฟ
เกิดแล้ว กาโอไน